สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mazda3 1.6 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ด้านในแนวสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยๆนะคะ คันนี้ไปเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ รถสีขาวภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ ด้านหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คันนี้เติม E20 ได้ด้วยนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังต่างหากค่ะ เป็นรถ 5 ประตูที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีค่ะ body สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์โทรปรึกษาได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ mazda3 เครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ